นักปีนเขาตัวน้อย ก็จะถึงยอด จากข้างล่างเนี่ย ทำอะไรกันลูก ไหว พอวินเก็บไม้ด้วย แล้วจะลงมายังไงอะ ไม่เป็นไร เอาขึ้นไว้ก่อน นะมันไอ้เล่นจน แว่นพังแล้ว แล้วจะลงยังไงอ่ะ เอาเทียร์ฟอร์ดเปล่าให้ป๊าป๊าหยิบมาให้ เนี่ยทางเนี้ยขึ้นง่ายเนี่ย เก่งจังเลย โอ้ยได้จะถึงแล้ว เก่งมาก แล้วจะลงมายังไงเนี่ยเราอะ ป๊าป๊าเอาขึ้นไปรับลูกลงมาสองคนเลยน่ะ ฟาวินไม่ต้องลงไม่ต้องลงเดี๋ยวลื่น โอ้โหเก่งจัง กว่าจะขึ้นไปถึง เอ้า จะทำอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ เอ้าเดี๋ยวก็เจ็บอ่ะเอ้า เดี๋ยวก็เจ็บอ่ะ ให้ป๊าป๊าขึ้นไปไง เอด้ารอป๊าป๊ารอป๊าป๊า เก่งจังเลยวิ่งกันหน่อย เอด้าเล่นวิ่งกันหน่อย
ได้ลงมาวิ่งก้าลงมาสไลเดอร์ลงมา โอกามีรุมปั้นรุมปั้น
สภาพแต่ละคน ของเล่นมีไม่เล่น ทำไรอ่ะ เสื้อขาดหมด <laughs> นั่งสิลูกนั่งสิ
เฮ้ยระวังนะระวังไม้ที่
ภาวินมาขึ้นทางนี้ไหมทางนี้ขึ้นได้นะเนี่ย มาขึ้นทางนี้มาเอด้า สภาพแต่ละคน วินมาแล้ว โอ้ ไปไกล ภาวินอยู่ไหนเอ่ย เอด้าอยู่นี่
ไม่
ไม่อะไรอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาวินก่อนภาวินจะลงมาละ ไปดูซิภาวินอยู่ไหน โอ้ยภาวินลงมาแล้วเอด้าเอด้าเอด้า กรี๊ดได้ยินเสียงกรี๊ดมาแต่ไกล <laughs> เอ้ยกรี๊ดดังจัง เอ้ยกรี๊ดดังจัง ฮะสนุกว่าโอ้โหเต็มสูบเลยเราเนี่ย
ดารินมีไฟตรงนั้นด้วย
วินอัตตาอัตตาอัตตา
เออหนีก่อนหนีก่อนโอ้ย
ไฟอันนี้
เดี๋ยวมาม่าเก็บก่อน
ไม่ใช่
เออรู้แล้วมาม่าไม่ใส่ ใครเอ่ย โอเก่ง <laughs> แค่เนี้ยแค่นี้ล้มแล้วเหรอ ไอเอาไหม โอ้ยคนนี้เล่นเก่งจังเลย อ้าว <laughs> ลากสิลูก อ่ะลากเลยลากเลย โอ้โหเก่งเก่งเก่ง อ้าวจะล้มทำไมอ่ะ <laughs> ล้มทำไมอ่ะ ภาวินไปขวางเขาลูก Vänster หน่อยเลี้ยวมา vänster หน่อย ขวางเขามา vänster หน่อยอ่ะตรงนี้ไม่มีคนแล้วโอเค ไหนไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมคะ
ตอนโทษอิตาลี
อาพุตเต้ไงอ่ะ พุตเต้งั้นเหรอ
Sorry.
ว้าย <laughs> พี่ชายล้มเลยค่ะพี่ชายอ่ะไปลองรองเท้าไปไปป๊าป๊าทำเสร็จแล้วไป ไปลองดูซิไป เสร็จยัง อ่ะไป เคลียร์ โอ้ เร็วอะ โอ้โหภาวิน ภาวินเอาเทียฟอร์ดเอาเทียฟอร์ด โอ้ย ด้าเสียว ยังกินไม่สุด เปรี้ยว โอ้ยมีกระเด้งด้วยอุ้ยเก่งอ่ะโอ้จับไว้ตลอดเลยเก่งจัง
โอ้โห
ไม่ปล่อยเลยนะ
ดูสิ
คนนี้อ่ะ คนนี้ทำอะไร คนนี้ทำอะไรอุ้ยลม
มาไอ้ด้าทู
กินอิ่มแล้วเล่นสนุกเลย
ไอ้ด้าทูมาคอม ไอ้ด้ามา
พาวินขึ้นตรงนี้ลูก อ่ะ น้องเอด้ากับป๊าป๊า
ไอ้ด้าทู โอเคไอ้ดูดิดู
พาวินถอย
อาเวน
หลบตรงนี้ก่อน อืมเบื้องหลังคนอื่นเขาเล่นสกีกันอยู่
เอ็ด โอ้ อาเวนถอย
พาวินถอยระวังป๊าป๊า พาวินขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ เอ๊ะรู้ว่าลื่นนะไม่ยอมขึ้นหน่อยขึ้นข้างๆดูความทุลักทุเล <laughs> คุณภาวินขา <laughs> คุณภาวินขา อ่ะลิก้าสิ ทำทำอย่างงี้ flaxa สิ flaxa ไม่ฟิงวิงวิงอะนะ flaxa เร็ว flaxa เออ <laughs> ไป เร็วป๊าป๊ารออยู่ป๊าเร็ว